หัวขาดที่
เวลาขิงจะไปเอารับบัตรใบขิงก็ทำอย่างนี้
ไปประกาศนู่นตะเบน
เห็นไหม <laughs> เสื่องไว้ค่ะ
ฮะ
อ่าฮะ
หัวมาคนนี้ จิตติจิต
เออเหมือนมาโฮนี่ไหม
มาลิตเติ้ลโพนี่มาลิตเติ้ลโพนี่ อ่า
อีเหมือนมาโฮนี่
บ้านเรานี่เล็บยาวอ่ะ
พี่เด้ไม่ไม่เหมือนมาโฮนี่ดีน่ารักอ่ะ
อย่ามาน้ำมันมาคนนี้หนูไม่ใช่มาคนนี้ป่ะ
เนี่ย
เออ
มันก็ได้สิ
ลาไปรับกะ มัดไว้ตัว
ไม่มัดไม่มัด
มาล้างจานหนูลง
เดี๋ยว เดี๋ยวพออก็ อ้าปาก <gasps> เธอจะอะไรของเธอ
เออ เออไม่ได้เด้อป้า ต้องน้อย เออ
ตูม
อ่ะแต่ว่าหนูจะปล่อยคะ
บ่อยค่ะ
มะนาว
นี่ไงมาโพนี่ก็จะมีอันนี้ข้างหน้า <laughs> มาโพนี่ก็จะเป็นสีผมก็จะเป็นสีนะคะเอาให้ตรงๆมันจะดีไปสวยๆนะ
มะนาว
แล้ว ตาลูก
อยากกินน้ำบอก ป้าอยากกินน้ำบอก
หนูอยากกินน้ำหนูก็กินสิลูก
ไม่ใช่หนูเรียกป้ากินน้ำ
ป้าไม่ได้อยากกินน้ำ ป้าจะเป่า แต่เอาอันนั้นออกมาเล่นน้ำดีกว่าเราร้อน
โอเค
เอ้า เดินดีๆดิเดี๋ยวก็ล้ม เนี่ยตอนที่เราตอนที่เราแสกใช่ไหมแล้วก็แสกอย่างนี้ใช่แล้วก็จับช่อนะคะแสกอย่างนี้นะคะจับช่อใหญ่เลือดลืมลืมว่าก็มองหัวมันอยู่ตรงนี้ <laughs> ช่อมันก็เลยหวนผ่านกันเลยครับโอ้โห สวยงามไปทีนี้คุณบอกว่าหน้าม้าคุณอยากได้แบบนี้อะหน้าม้าตัดไหม ได้ได้เดี๋ยวป้าออกให้ลูกใจเย็น
แหกปากเลย
เต้ผู้ใดผู้แหกปากโวยวายหัน ไม่เด้อไม่ออกมาลูกไม่ออกมา ไม่ออกมาไม่ออกมา ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
ลุงตำทำไมลุงตำยังไม่ตื่นเกียร์ป้า
อืม อ่ะแล้วแหละ ก้มตูสุตูสุอยู่ เดี๋ยวก็ขึ้น ก็สู้ให้ก็ยัง คนสั่งก็อย่าไปงืดเดี๋ยวใส่น้ำมันให้กัน ตัวข้างหน้าไม่ฟูเท่าไหร่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยมาแต้มมันเดี๋ยวแต้มให้ มันจะเป็นความอย่างนี้มันจะเป็นความแบบฟูอ่อนอ่อนเป็นแบบพีชอย่างนี้
อืม
มีสามสีบานเย็นนี่กับหมดแล้ว สามชั่วโมงพอดิบพอดีเงยเงย
ปัดเป๋
ปัดปีเปื่อยปี มัดก็สวยนะขิงมัดก็สวย
ไม่ค่ะเดี๋ยว
มันเหมือน